ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชาวราศีมังกรต่อนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ
ดูสิคะว่าในเดือนของตุลานี้ชาวราศีมังกร จะเรื่องของการเงินการงานความรักโชคลาภมีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะส่งกระแสจิตมาเลยนะคะอาจารย์เป็นตัวแทนจับให้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โอ้โห ดีมากค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะอาจารย์เป็นตัวแทนจับให้สำหรับเรื่องของการงานนะคะ
ของการงานค่ะ
ได้ไพ่ The Death นะคะแต่ไพ่ The Death นี้เนี่ยนะคะอัศวินคนนี้นั่งอยู่บนหลังม้านะคะที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า คำว่า The Death ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะจบสิ้นหรือว่าเราจะไม่มีทางไปหรือว่าอย่างไรนะคะแต่ได้ไพ่ The Death เนี่ยแปลว่าในเดือนตุลาคมนี้คุณอาจจะมีงานใหม่เข้ามานะคะงานเก่าจบไปมีงานใหม่เพิ่มเข้ามาหรืองานเก่าไม่จบแต่มีงานใหม่ให้คุณได้ทำใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรืองานดีๆเข้ามาให้คุณพิจารณาได้ใหม่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับในเรื่องของงานมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่หรือถ้าสมมติคุณไปสมัครงานไว้นะคะ
ก็อาจจะมีการ
มีโอกาสใช่ค่ะได้งานใหม่ด้วยนะคะมาดูในเรื่องของการเงินค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ งานใหม่ การเงินค่ะ
ได้ไพ่ Ace of Wands นะคะไม่ใช่ใบไม้ใบเดียวนะคะใบไม้หลายใบมากเลยนะคะหนึ่งไม้เท้าพร้อมกับใบไม้เนี่ยค่ะเขาบอกว่า
ใบไม้ที่ขึ้น
งานของคุณเนี่ยมันกำลังเป็นไปได้สวยและเป็นไปได้ดีซึ่งงานนั้นเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของการเงินเงินจะไหลมาเทมานะคะ
เรื่องของการเงิน
จากการทำงานของคุณอย่างหนักหน่วงหรือคุณมีโอกาสได้รับงานใหม่หรือจากถ้าเทียบกับโยงกับไพ่ใบแรกนะถ้าคุณจะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่เนี่ยงานนี้ค่ะมันจะส่งผลดีให้กับคุณเลยนะคะคุณจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะถือว่าดีมากสำหรับเดือนตุลาคมนะคะทีนี้มาดูไพ่ของความรักได้ไพ่
ค่ะ ค่ะ
The Emperor กษัตริย์นะคะ
อืม
เป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนะคะเป็นที่คนที่น่าเคารพยำเกรงนะคะนั้นความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าอบอุ่น นะคะความรักอบอุ่นดีนะคะแล้วก็คู่ของเรานะคะถ้าเราเป็นผู้หญิงคู่ของเราก็คือ ให้ความรักความอบอุ่นกับเราในฐานะที่แบบ เหมือนกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ดูแล
ผู้ใหญ่ดูแลอย่างนี้นะคะก็ถือว่า ความรักดีนะคะอบอุ่นดีค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะไม่เสียหายเลยนะคะค่ะความรักดีค่ะมาดูเรื่องของสุขภา
ของโชคลาภ สุขภาพ
พนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ Knight of Pentacles นะคะอัศวินนั่งอยู่บนหลังม้าแล้วก็ถือเหรียญ1เหรียญนะคะนั้นสุขภาพเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะหนึ่งเหรียญก็อาจจะมีบ้างที่มีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการ
สุขภาพ
หาหมอ
หาหมอหรืออะไรอย่างนี้ดูแล
นะคะหรืออะไรอย่างนี้ค่ะหรือเราอาจจะไม่มีสุขภาพทางร่างกายแต่ว่าเราอาจจะอยากเสริมสวยอยากจะทำศัลยกรรมหรือใช้เงินเกี่ยวกับดูแลตัวเราเองนะคะให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
เสริมสวยใช้เงินในการดูแลร่างกายเราค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูนะคะเรื่องของ โชคลาภ
โชคลาภ
นะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยได้ไพ่ The Hermit นะคะฤาษีองค์นี้เนี่ยนะคะถือตะเกียงเนี่ยนะคะคำว่าฤาษีเนี่ยนะคะท่านมักจะชอบ โดดเดี่ยวชอบอยู่กับตัวเองนะคะเนี่ยนี่ ถ้าในความหมายของโชคลาภเนี่ยนะคะก็อยากจะบอกว่า พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะนะหาโชคลาภค่ะ
หาโชคลาภทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ลองดูนะคะว่าสวดมนต์ขอพรก็ได้นะคะเผื่อจะได้แล้วก็มีสมาธิมีจิตอยู่กับตัวเองนะคะลองดูนะคะเผื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะประทานโชคลาภให้กับท่านด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
เผื่อจะได้ ค่ะก็ถือว่าของชาวในช่วงของชาวราศีมังกรในเดือนตุลานี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีมากๆเลยค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ
และถ้าหากท่านใดนะคะที่ยังอยากดูที่เจาะลึกมากกว่านี้สามารถติดต่อกับท่านอาจารย์ทิตลีได้ค่ะ
ค่ะติดต่อกับอาจารย์ทิตลีได้นะคะที่หมายเลข 084-189-8051 ทั้ง ID Line และเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ
หรือถ้าท่านใดที่ฟังไม่ทันสามารถดู ติดต่อช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็เอาไว้พบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ